ไงชอบไหม
ชอบสวยดีบรรยากาศดีร่มรื่นลมเย็น
เอาไหมถ้าซื้อให้เอาไหม
เอา
เอาด้วยเหรอ
เอาดิอยาก
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เอา อยากได้ชอบ เป็นส่วนตัวดีไม่ต้องวุ่นวายใคร
แต่ตรงนั้นเราทำเป็นสวนได้
ทำได้ปลูก ของพืชผักสวนครัวได้ริมนั้น กั้นล็อกนึง
จะตากผ้าตรงไหน
เอาอยู่นี่
<laughs> เอาเห็นจะซื้อบ้านแต่ละที่ต้องมาหาที่ตากผ้า
เอออยากมีที่ตากผ้าพอดี
อ๋อ
เยอะแยะที่ตากผ้าแค่ที่ตากผ้า
ได้ข่าวว่าเดินไปชมมาทุกหลังเลยนี่คุณนาย
<laughs> เอาก็ชอบมันก็เดินไปทั่วดิจะจองหลังไหนก็เอาหลังนั้น
1,999,000
2,900,000
เออ2,999,000นั่นเซลล์จะเซลล์ตัวจริงแต่299เซลล์ตัวจริงนะคะติดต่อเจรัตวัดไก่ได้เลยนะคะ
เออแต่ระเบียงน่านั่งวะเนาะ
อ๋อ ระเบียงหน้านั่งใครเขาไปนั่งตรงระเบียงกันแล้ว
ก็นี่ไงนั่งเล่นตอนเย็นไง เนี่ย เอาเนี่ยกลางวันก็นั่งเล่นได้
อ๋อกลางวันก็นั่งเล่นบนระเบียง นั่งบนระเบียงอ๋อ
หลายหลังมาเลยพอดี
เดินไปเรื่อยอ่ะอยากเดินดูหลังไหนอ่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้หลักเขตเหรอ
ฮะ ใช่ค่ะหลักเขตค่ะคุณนาย
หลักเขตแต่ละห้องละห้องเหรอ
ตรวจงาน
แต่ละบ้านเหรอ
ใช่หลักเขตแต่ละบ้านไงทั้งหมด15หลัง
แต่ละบ้าน แต่ละบ้านนั้นไม่มี
ถามเขาสิ
อีนี่ ไปเรียกสุรพลมาได้ไงค่ะ อยู่ไหนสุรพลอยู่
ได้ข่าวว่าเดินไปดูสุดแต่ชอบหลังไหนใน5หลังชอบหลังไหนสุด ฮะคุณนาย นี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้เอาหลังไหน
เอาหลังแรก
หลังแรก
หลังแรกนู่น
หลังแรกเลย ซื้อยังกี่ใบ
ยัง
เพื่อ